นี่จ้ะ เช้ามาแล้วมาเก็บบักพาม มึง นี่จ้ะ ดูนะ อุ้ย มันจะหน่วยใหญ่ๆ นี่จ้ะ ยามมันแตกเบิ่งต้นมันพุ้นนะ นี่ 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 นี่แตกออกแบบนี้เลย นี่ออกแบบนี้เลยจ้ะ แตกออกมา ไปทิศทางไปทางมัน ป๊าด พี่นกเพีย แตกในเครื่องจ้ะ เรียกเอาบัดนี้ อยากได้หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ หน่วยแมงเราต้องเรียกเอานำเด้อจ้ะนี่ มันจะเป็นแมงแบบนี้นะคะ นี่ อ้าว น่ะ สะออน มันสิสุกเป็นต้นก่อนเด้จ้ะ มึง โอ้ เนี่ย มันเพิ่งร่วงเนาะพี่นกเนาะนี่ มันเพิ่งแตก เพราะว่าถ้าแตกลงมาโดนมันจะมีหนอนกินนะจ๊ะ ต้องเลือกเอา นี่ เป็น โอ้ย เสียดายลูกนี่ มึงดูนะจ๊ะ นี่เลย ไปดูลูกพำนะ เก็บกันเลย โอ้ย บูปลา เพีย อู้ย ตกเลยใส่หัวข่อยเด้อ พูดละ ตกลงน้ำก่อน เสียงปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก นี่จ้ะ โอ้ย นี่เสียดาย มึงดู นี่ หนอนจะขึ้น ต้องระวังหนามด้วยนะคะ หนาม มันก็บ่ได้เอาถุงมือมาเด้ โอ้ย เสียดายนี่ นี่นะแต่เพิ่งตก จ้ะ ยกมัน ใส่ถุงมือพร้อมได้จ้ะ โอ้ย แฝดสามเลย พู้นนะ บ่มีแมงมันบ่พี่นก บ่ พู้นนะ ป๊าด พู้นนะ แต่สะออนสามหน่วยเต็มมือเลยจ้ะ แมงบ่ อุ้ย หน่วยใหญ่ๆ แมงบ่
บ่ บ่ บ่แมง